สวัสดีทุกคน วันนี้เรามากับประสบการณ์งาน Fruit Fly เป็นงานที่เราทำให้กับรัฐบาลของ South Australia อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณต้นปี 2021 ก็คือเราได้มีโอกาสไปทำงาน Fruit Fly กับเขา ถามว่า Fruit Fly คืออะไร Fruit Fly ก็คือแมลงผลไม้ที่มันแบบ ปกติมันไม่ได้เกิดขึ้น พอเราไปจับ detect เจอว่ามีแมลงผลไม้ เขาก็จะต้องพยายามเขาเรียกอะไรนะ ควบคุมกำจัดให้มันออกไปให้มากที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะส่งกับผลกระทบต่อพวกฟาร์ม พวกการขายสินค้าของเขา พอเขาจับได้ว่ามีแมลงผลไม้เกิดขึ้นที่แบรี่ ตอนนี้คือเกิดขึ้นที่แถบ ไม่ได้แถบแบรี่หรอก ก็คือแถบโซนนั้นน่ะ เดนมาร์กอะไรพวกเนี้ย เขาก็ ส่งทีมไปทำงานที่แถบนี้ ทีนี้เราก็ได้มาร่วมทีมกับเขาในช่วงเดือนมกราเนาะปี 2021 ประมาณนั้น แล้วก็ไปทำงานสมัครงาน แล้วก็พอเราได้ไปทำวันแรกที่ทำเขาก็จะแจกชุดแจกอะไร คือเราก็แบบความจริงเขาไม่ได้แจกหรอกทุกครั้งที่ทุกวันที่เราไปทำเขาจะมีชุดให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนชุดเสร็จเราก็จะมาเข้า ฟังเขาเรียก brief ตอนเช้ามาดูว่าเราอยู่ทีมไหนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็กระจายให้เราไปกันแต่ละทีม แล้วก็นั่งรถเขาไป เขาก็จะแบบพาเราไปที่ต่างๆตาม ตัว map ตัวแผนที่ paper ที่เขาได้เนาะ ส่วนมากงานก็คือเข้าไปตามบ้าน ตามบ้านที่แบบอยู่ใน area ของเรา เข้าไปก็ไปขอเขา ตรวจดูผลไม้ในบ้านนั้น ก็จะดูว่ามันจะมีแบบพืชพันธุ์ต่างๆที่ คือความจริงอะไรก็ได้ที่เป็นผลไม้เขาในตารางเขาก็จะมีแบบ apple tree หรือ stone fruit หรือพวกแบบแพรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเราก็ต้องติ๊กว่ามีต้นไม้อะไรยังไงประมาณไหนบ้าง แล้วก็เข้าไปตรวจโดยส่วนมากในไอเดียก็คือทุกๆ week เราก็จะเข้าไปที่บ้านนั้น เพื่อที่จะไปทำการ take check แล้วก็ทำการเก็บผลไม้ตามพื้นทั้งหมด เพราะว่า fruit fly ถ้าเกิดเราพบ ปุ๊บแล้วมันลงดินอ่ะ เราก็มันจะสามารถแบบลงดินไปเติบโตแล้วมันก็จะบินกลับขึ้นมาบินไปเกาะได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดผลไม้ตามพื้นอะไรทั้งหมดด้วย เมื่อกี้ก็จะเห็นบรรยากาศของการเข้าไปตามบ้านนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังทีหลังนิดนึง อันนี้เป็นในสวนก็คือบ้านมีโอกาสเป็นได้ทั้งเป็นบ้านและเป็นสวนในแอเรียนั้นน่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบเมืองรอบนอกไม่ได้อยู่แบบตัวเมืองใหญ่ๆซะทีเดียว เวลาเราเข้าไปสวนแล้วเราเจอผลไม้ตกตามพื้นสิ่งที่เราทำก็คือเก็บจ้า ก็คือนอกจากเราจะต้อง take check ก็คือพวกเนี้ยผลไม้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเราก็ไล่เก็บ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 ไปเรื่อยๆตามที่เราอธิบายให้ฟังว่า มันไม่ดีมันจะส่งผลกระทบยังไงถ้าเราทิ้งผลไม้นั้นหล่นตามพื้นแล้วปล่อยให้มันแบบ เน่ามันก็จะเป็นที่สะสมของ fruit fly เพราะฉะนั้นเหมือนเราไปทำงานเก็บผลไม้ <laughs> เก็บผลไม้ตามพื้นใส่ตะกร้าใส่ถังแล้วก็เอามาใส่ถุงอีกทีหนึ่ง ก็บางบ้านก็จะมีแบบเยอะมากบางบ้านก็น้อยช่วงนั้นจะเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ summer ช่วงประมาณแบบมกรากุมภาผลไม้ก็กำลังเยอะเลยบางทีก็จะมีแบบผลไม้เน่าแล้วหรือ ผลไม้แตกต่างหลากหลายมาก พอเราเข้าไปแต่ละหลังแต่ละบ้านแต่ละ area เราก็เก็บผลไม้แล้วก็มาแพ็คใส่รถเนาะก็เก็บแพ็คเก็บแพ็คอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเนี่ยก็มีความหลากหลายผลไม้ที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ได้เห็นในตอนทำงานนี้ <laughs> นอกจากการเก็บผลไม้แล้วก็จะมีการ take check take check ก็คือการสุ่มเอาผลไม้ขึ้นมาไม่ว่าแบบจากต้นหรืออาจจะเป็นจากพื้นอะไรเงี้ยมาลองผ่าดูข้างในว่ามีแมลงน่าสงสัยหรือเปล่า ก็คือพอผ่าดูมันคือตามพื้นมันก็จะดูแบบเน่าๆนิดนึงเนาะแล้วก็จะมาลองผ่าทุกผลไม้ดูสุ่มดูว่ามีอะไรมีความเป็นแมลงหรือมีอะไรที่ดูเหมือนแบบไข่อะไรน่าสงสัยไหมถ้ามีแล้วก็มาจับใส่ถุง พอเหมือนแบบเนี่ยอันนี้ต้องสังเกตละเอียดหน่อยเพราะมันจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้าง ดูได้ยากอะแต่ว่ามันอาจจะแบบเนียนๆอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราเจออะไรที่มันดูเหมือนน่าสงสัยเราก็เก็บใส่หลอด เก็บตัวอย่างใส่หลอดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาหลอดนั้นใส่ในถุงพร้อมกับตัวอย่างผลไม้ที่เราได้ใส่ในถุงนั้นด้วยแล้วก็ถุงซิปล็อกกันแล้วก็ส่งอันนั้นไป ทางให้เขาทำการตรวจสอบละเอียดอีกทีว่ามันใช่ fruit fly หรือว่ามันเป็นแค่แบบแมลงอื่นๆเนาะ นอกนั้นก็จะมีงานเอกสารด้วย พอเราแบบเริ่มฟอร์มทีมเริ่มรู้อะไรเป็นอะไรแล้วก็จะมาเริ่มแบบเรียนการทำเอกสาร แล้วก็จะต้องคอยดูว่าไป area ไหนแล้วบ้านไหนมีอะไรติ๊กอันไหนก็แบบอันไหนต้องกลับเข้ามาอันไหนไม่จำเป็นต้องกลับอะไรเงี้ย ก็มีเยอะมาก area มีหลากหลายมากซึ่งพี่อีกคนที่เขาเป็นคนขับรถเขาไม่เก่งเรื่องการทำเอกสารตอนที่เราไปทำงานด้วยเนาะเขาก็ให้เราเป็นคนทำแล้วก็จะเป็นคนแบบดูเอกสารมันก็ไม่ได้ดูยากอะไร หลังจากเราทำงานวนๆครบแล้วเราก็จะมาที่ pit ที่ pit ก็คือเหมือนที่ที่ให้เราไป drop ผลไม้ที่เราเก็บมาทั้งวันหรือไม่ต้องทั้งวันก็ได้แค่มันเต็มรถแล้วเราก็แวะมา drop ก่อนก็ได้ โดย เรา drop ผลไม้อะไรเสร็จปุ๊บเราก็ไปเคลียร์รถอันนี้เติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จเราก็จะต้องล้างรถอะไรให้เรียบร้อยเนาะก่อนที่จะจบวันเอารถไปคืน ก็ ประมาณนี้วนๆไปทุกวัน แต่ทีนี้มันไม่ได้แบบ เป๊ะๆว่างานจะทำแค่นี้นะ มันมีมากกว่านี้อีก แต่อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ routine หลักที่เราทำทุกๆวันอะไรประมาณนี้ ทีนี้พอเราเอารถกลับมาเรียบร้อย เราก็จะเปลี่ยนชุด เอาชุดออกถอด แล้วเขาก็จะเอาไปซักกันเนาะ แล้วก็แบบมาเตรียมตัวฟัง brief ตอนเย็นนิดนึง ฟังสรุปจบที่จะบอกว่าโอเคกลับบ้านได้ <laughs> แล้วก็มารอ คือมันก็เหมือนเดิมทุกๆงานคือคล้ายๆกัน คือเราจะไม่ค่อยมีรูปมากในตอนทำงาน จะมีมากนิดนึงก็ตอนที่แบบเนี่ยเป็นช่วงพักหรือว่าช่วงมีอิสระแล้ว หรือไม่ก็เจอน้องสัตว์น่ารัก น้องหมาอะไรเงี้ย เราก็จะมีรูปอะไรประมาณนั้น แต่ว่าไม่ได้เป็นรูปแบบตอนการทำงานจ๋าละเอียดเวอร์วัง แต่ก็พอเป็นตัวอย่างได้ อันนี้ก็คือการเอา เอกสารมาคืนเขาเนาะ เอกสารต่างๆ เอามาคืนเขาเสร็จ แล้วก็แบบรอที่เขาจะบอกโอเคเลิกงานได้ ก็จะมีแบบหลากหลายวัน แต่ละวันก็ หลากหลายสไตล์ คือที่เห็นคนเยอะๆอ่ะ คนอื่นเขาจะเป็นอีกทีมนึงนะ ชื่อทีม betting ก็คือไปฉีดสเปรย์ตามพวกแบบ ตามพวกสวนต่างๆ อะไรอย่างงี้ แต่ของทีมเราอ่ะชื่อทีม hygiene อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกวันนึงก่อน อันนี้ก็คือเราทำวนๆไปแหละไปวันอื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของพวกแบบ ผลไม้ต่างๆที่เราได้เห็นตัวอย่างฟาร์มต่างๆที่เราแบบ ได้เห็นที่บางทีเราก็ถ่ายดูมันเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นลูกพีช แล้วก็ ลูกมันก็จะอยู่ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ องุ่น ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแบบใกล้ใกล้หน้าองุ่นแหละ แถวๆเพื่อนบางคนที่อยู่โฮสเทลเดียวกันเขาก็จะทำแบบไวน์เนาะ มันก็เป็นช่วงทำไวน์ ตอนแรกอะที่เราได้งานเนี้ย เราตั้งใจจะไปตรงนั้นเพื่อที่จะไปทำไวน์นะ ไม่ได้แบบตั้งใจจะไปทำงานนี้หรอก เราได้งานนี้โดยบังเอิญ โดยที่แบบเราไปจะรอสัมภาษณ์ไวน์ แล้วคนที่โฮสเทลก็บอกเราว่า มันมีงานนี้โอเคอยู่นะ ไปลองสมัครไหม เราก็เลยแบบ โอเค สมัครที่ไหนหรอ เขาก็ให้พิกัดเรามาว่าเป็นเอเจนซี่ชื่อนี้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เราก็ไปสมัคร พอเราไปสมัครเสร็จเราก็แบบทำเรื่องทำอะไรแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ได้เข้าไป induction แล้วก็เริ่มงานเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างใน เขาเรียกอะไรนะ น้อง <laughs> แมงมุมใน สวนใน vineyard ก็คือเวลาเราแบบอยู่ตามเนี่ย เราเดินเดินเร็วๆต้องระวังนะ บางทีเดินชนเข้าไปจังๆ ใยแมงมุมเต็มหน้าก็มี ก็ต้องคอยดูมันจะเป็นเงาๆดูยากอยู่เห็นไหม ถึงไหนแหละ ก็ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งตอนนั้นก็คือมีความสงสัยว่ามันจะมีแบบ fruit fly หรือว่าเอาคนมาช่วยกันเคลียร์ผลไม้เขาแบบให้เคลียร์ผลไม้ที่นี่ก็มากันเยอะแยะไปหมด แต่ความจริงทีมหนึ่งก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดนี้นะ ทีมหนึ่งก็รถคันหนึ่งประมาณสัก 4-5 คน หรือ hygiene อาจจะเป็นแค่2คน แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเขาก็จะพาคนระดมหลายๆทีมมาลงที่เดียวกัน อันนี้คือต้นไม้ต้นเนี้ยตรวจเจอว่ามี fruit fly เขาก็เลยแบบมาเพื่อที่จะเคลียร์กำจัด ก็คือแบบจะทำเหมือนทำทรีทเมนต์น่ะ เคลียร์ทุกอย่างให้มันหมด แล้วเขาก็ทำทรีทเมนต์ไอตัวที่กล่าวเมื่อกี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวในบริเวณที่เราทำทรีทเมนต์ <laughs> ระหว่างเราทำงานเราจะเจอพวกน้องๆสัตว์ต่างๆเยอะแยะไปหมด แล้วน้องก็จะมาคลอเคลียร์พยายามอยากจะเล่นกับเราแบบ มันก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งในการทำงานเนาะ ก็ดูสิ เราแค่เข้าไปในบ้านเขาจะไปทำงานเฉยๆ น้องก็แบบอยากเล่น ฉันอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย จะเมินก็ไม่ได้ ก็เล่นหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้แบบอยู่แต่กับน้องนะ ก็คือเราแค่แบบเล่นนิดนึง แล้วก็ไปทำงานของเรา แต่มีหลากหลายมาก ขอบอกก่อนนะว่าเราเป็นคนกลัวสัตว์ ไม่ใช่กลัวสัตว์ กลัวหมามาก คือสัตว์อื่นๆเราไม่ค่อยกลัวแมงมุมไม่ได้มีปัญหา แต่ว่ากับน้องหมาเนี่ยเรามีปัญหาค่อนข้างมาก เพราะเป็นคนกลัวหมามากตั้งแต่เด็ก ตอนแรกนะไม่กล้าเข้าบ้านเลย แบบต้องเอากระป๋องยืนกันไว้ตลอด คืองานนี้รู้สึกว่าไม่ใช่งานเราอะ แล้วพอเรามาทำงานนี้สักพักหนึ่ง เรารู้สึกว่า เออ น้องหมาที่ออสเตรเลียมันไม่ได้น่ากลัวนะ ก็เขาก็น่ารักทุกแบบหมาที่เห่าๆน่ากลัวมันก็มีบางบ้านแบบเห่าโหดร้ายมากดูน่ากลัว แต่ว่าน้องหมาส่วนใหญ่เขาก็ดูน่ารักดูแบบเหมือนอยากเล่น ถ้าดุหน่อยเขาก็อาจจะมีผูกเชือก แต่ว่าคือเราก็ค่อยๆเปิดใจมากขึ้นแบบ เฮ้ยน้องน่ารัก พอยิ่งเข้าไปบ้านเดิมหลังเดิมแล้วจำได้ว่า เอ้ยบ้านนี้มีน้องตัวนี้บ้านนั้นมีน้องอย่างนั้นคือแบบยิ่งแบบรู้สึกเปิดใจโอเคกับน้องหมามากขึ้น ถ้าเทียบกับที่ไทยที่เราแบบเดินอยู่ข้างทางบางทีหมาข้างทางหรือหมาวัดอะไรวิ่งระดมเห่าตอนนั้นคือแบบจากที่จะเปิดใจก็ถดถอย <laughs> แต่หมาออสเตรเลียทำให้เราเปิดใจอีกครั้ง ขอบคุณนะน้องๆ ขอบคุณงานนี้มากๆที่ทำให้เรามีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ดูสิ น้องติดตุ๊กตา จะเอามาให้เราเล่น เราจะขอก็ไม่ให้ เฮ้ยนี่ดูคาบซะเหี่ยวขนาดนั้นน่ะ โถ สงสารตุ๊กตาไหมลูก <laughs> คือนอกเราเปิดใจก็จริงนะ แต่เราก็ยังมีความกลัว เพราะมัน automatic มากๆกับการกลัวหมา เราก็จะยังยืนถือบาสเกตอยู่ แต่แบบ <laughs> บางทีเราก็ยังไม่กล้าให้น้องกระโจน แต่ก็โอเคขึ้น นี่เราก็ยังแบบ อันนี้เจอบ่อยแล้วก็เลยรู้สึกโอเค เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม <laughs> อันไม่ได้มีแค่หมาอย่างเดียว มีสัตว์หลากหลาย บางบ้านก็จะมีนี้ตามวิดีโอก็คือน้องไก่ น้องไก่อยู่เยอะมาก แล้วก็เพิ่งเคยเห็นว่าแบบ ไก่เขาก็มีแบบสวยๆ มีพันธุ์แบบดูแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนบ้านเรา แล้วก็มีน้องนก น้องนกนี้ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก แต่น้องนกก็พูดทักทาย พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หรือทักทายอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เลยแบบ เดินมาทักทายนกหน่อยก็ได้ สรุปสนุกดี อันนี้เป็นน้องจิงโจ้มองเราแบบ เธอมาทำอะไรที่นี่ อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ อีมูก็มากันหมดสารพัดสัตว์แห่งออสเตรเลีย เป็นงานที่แบบได้ประสบการณ์เยอะมากเลยนะ งานเนี้ยไม่ได้แบบ แค่ทำงานแต่เราจะได้รู้จักผลไม้ต่างๆ จากที่ไม่เคยรู้ว่าต้นไหนใบเป็นยังไง ลูกบางลูกผลไม้เราไม่เคยรู้จัก เราก็ได้รู้จักเพราะงานนี้ แล้วก็สัตว์ต่างๆ เราก็ได้มาเห็นจากงานนี้ การเปิดใจกับน้องหมา เราก็ได้มาเปิดใจด้วยงานนี้ ถือเป็นงานที่ ให้คุณประโยชน์ <laughs> ให้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนแรกอะเวลาเราทำงานเราบอกว่าเราเป็นคนทำเอกสารใช่ไหม พี่คนนี้เป็นคนขับ เราก็จะได้ทำคู่กับพี่เขาตลอด เพราะว่าเหมือนพอเขาเริ่มเซตทีมเสร็จปุ๊บ เขาก็จะแบบให้ส่งเราไปทีมเดิมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ขับ ทีนี้ช่วงหลังๆ ยังไม่ถึง <laughs> รูปยังไม่ถึงช่วงหลัง รูปไปถึง นอกจากขับ คนขับไม่ได้มีแค่การขับอย่างเดียวนะ จะมีการดูแลรถด้วย อย่างถ้าเกิดรถมันเริ่มส่งสัญญาณอะไร เราก็จะต้องทำการแบบ ดูแล คอยซ่อม คอย ค่อยๆแบบ หา คอยแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น มันโชว์ไฟ แล้วก็แบบเรียกเขาให้มาช่วยดู พวกหนุ่มๆก็มาช่วยอยู่ ก็โอเค อันนี้คือแค่ขับตามฟาร์ม คือเราไม่ได้ขับแค่ในเมืองนะ บางทีเราต้องขับตาม orchard ที่แบบมันเป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยอะ แล้วพอเลี้ยวมาเกิดตกล่องผิดทางอะไรนิดหน่อย เราก็ต้องแบบ โอ้หาวิธีแก้ไข ก็คือเราต้องพยายามแก้ไขกันก่อนในทีม แต่ถ้าเราแก้ไขเองไม่รอด เราก็ควรจะติดต่อ supervisor supervisor ก็คือคนที่ดู area อีกทีนึง อย่างในทีมที่เราขับรถกันน่ะ คนที่เขาขับที่เขาได้รับมอบหมายให้ดูเอกสารเขาคือแบบ team leader ใช่ไหม แต่ใน area ในการทำงานก็จะมี supervisor ที่ดูแลการทำงาน team leader อีกที ถ้าเกิดปัญหาอะไรเราก็เรียก supervisor ให้มาช่วย หรือถ้างานหมดหรืองานมีปัญหา หรือมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย team leader ก็ถาม supervisor supervisor ก็จะไปถามแบบคนเหนือเขาไปอีกทีนึง ถ้าเกิดเขาแก้ไขไม่ได้ อันนี้คือซูเปอร์มาช่วยเราโดยการลากรถ <laughs> เราเอาไม้มาลองๆ แล้วเขาก็ช่วยแบบเซต แล้วเขาก็ดึงลากมันขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นอีกอันไม่ใช่ของเรา อันนี้เป็นใครไม่รู้รถติดเหมือนกันแบบพยายามอยู่ แต่ก็ออกได้ไม่ได้แบบถึงกับติดขนาดนั้น แต่แค่ให้เห็นว่ามันขับยาก แต่เขาก็ใช้แบบ four wheel ออก จากเมื่อก่อนที่เรานั่งช่วยเขา อยู่ๆมาวันนึงเราก็ได้เป็นคนขับเอง แบบงงๆ แบบจำไม่ได้ว่าเราเริ่มขับได้ไง เหมือนพี่คนนั้นเขาเห็นว่าเรามีใบขับขี่ เขาก็ให้เราขับบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ขับไปกับพี่เขาบ้าง พอตอนหลังอยู่ๆเกิดการแยกทีม พอแยกทีมเสร็จ เขาก็จับเราไปลงอีกทีมหนึ่ง ไปเป็นหัวหน้าทีมอีกทีมหนึ่งเลย อยู่ๆเราก็ทำงาน เราก็ได้เป็น team leader <laughs> แบบงงๆ เพราะเราก็ทำเอกสารเป็น มีใบขับขี่ ขับรถได้ แต่เราเป็น team leader ที่ทำงานแบบเหมือนลูกน้องนั่นแหละ ก็แค่เหมือนทำงานทุกอย่างเหมือนลูกน้องเลย แต่แค่ดูเอกสารเพิ่ม ลุยงาน ลุยอะไรทุกอย่าง มีแผล มีประสบการณ์อะไรต่างๆนานา แต่เราจะต้องรับผิดชอบลูกน้องมากขึ้น ก็คือคอยจัดการงาน คอยดูว่าแบบควรจะยังไงให้เขาทำอะไร คนไหนอะไรยังไง ก็คือต้องมีแบบความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ก็ยังลุยเหมือนเดิม <laughs> ไปลุยอะไรมาเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบหน้ากากก็คือใส่หน้ากากเพื่อตอนที่เอาไปเทที่พิษอะมันจะมีสารเคมีนิดหน่อย และนี่ก็คือบรรยากาศของเพื่อนร่วมทีมต่างๆนานาที่เราเจอ มีเยอะกว่านี้แหละ แต่เราไม่ได้ถ่ายมาเยอะ ตอนนั้นถ่ายแค่ตอนที่แบบใกล้บอกลา เรามาถึงการพักกันบ้าง มา การพักเมื่อก่อนนะ ตอนเราแบบทำงานแรกๆอ่ะ เราไปพักตามจุดพักดีๆ พวกแบบแมคโดนัลล์ พวกอะไรเงี้ย เขาให้ไปพัก แต่พอตอนหลังๆ พอแบบทีมใหญ่คนมากขึ้น บางทีคนในพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยชอบเราเนาะ เขาก็เห็นว่าแบบ มาเคาะอะไรบ้านเขาบ่อยๆ บางคนเขาก็ไม่ถึงกับชอบ เขาก็แบบไม่พอใจอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลื่อนที่พัก ย้ายที่พักไปอยู่แบบตาม area ที่มันไม่ใช่ที่สำคัญ ไม่ได้เป็นแมคโดนัลล์ ไปอยู่ตามสวนที่เขาจัดไว้อะไรประมาณเนี้ย ก็แบบนั่งชิล <laughs> นั่งพัก แล้วพอคนเยอะๆเข้า พอช่วงหลังๆ เขาก็ให้จัดไปอยู่พักที่ Oval Oval <laughs> คืออะไร คือ stand อะไรสักอย่างไม่รู้ อันนี้เขาก็แบบจัดให้ว่า โอเค มาพักตรงนี้ละกัน ก็สนุกสนานดี เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาว backpacker แต่ว่ามาจากหลากหลายประเทศมาก เหมือนเขาพอเห็นว่างานนี้ดีเขาก็ไปโพสต์ในกลุ่มเนาะ คนก็มากันเยอะเลย อ่ะ เราก็ไม่ได้มีงานแค่ไปดูผลไม้นะ บางทีเราก็จะมีงาน extra เช่นอันเนี้ยเขาให้เราไปแจกโบชัวตามพื้นที่ต่างๆ ว่าคุณเป็น new area นะ หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็นี่คืองาน bedding เราอะส่วนมากเราอยู่แต่งาน hygiene เนาะ เพราะเราไม่ค่อยได้ลง bedding แต่เราก็มีโอกาสได้ลง bedding ด้วยครั้งสองครั้ง แล้วก็แบบส่วนมากคือเขาก็จะมีกระป๋องอุปกรณ์ประมาณเนี้ย เติมอะไรให้เรียบร้อย ก็ไปตามพื้นที่ตามแบบ document เหมือนกัน แต่ว่างาน bedding ก็คือใส่อุปกรณ์ที่กระเป๋าแล้วก็เดินฉีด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 ไปเรื่อยๆ เป็นงานที่เหนื่อยมาก คือโทรมเลยเห็นไหม <laughs> อันนี้เป็นอีกงานหนึ่ง เป็นงานทางด้าน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนเตรียมแมลงอะคือ fruit fly อะ ถ้ามันผสมพันธุ์อะ มันจะไม่สา ถ้ามันผสมพันธุ์กับตัวเทียมที่เราเตรียมไว้เนี่ย มันจะไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ มีลูกได้ ก็จะจบที่รุ่นนั้น ก็จะเป็นการหยุด fruit fly เพราะฉะนั้นเขาจะทำตัวเนี้ย ตัวเทียมเพาะตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาไปปล่อยตามที่ต่างๆ ให้มันกระจายไปทั่ว เพื่อที่จะไปจับ fruit fly ตัวจริงให้มันหยุดการแพร่พันธุ์ประมาณนั้น แต่เราไม่ได้ทำงานที่จุดนี้ ส่วนมากเราก็จะแบบอยู่หน้างานเนาะ ก็จะมีเพื่อนแค่บางคนที่ได้มาทำงานในส่วนนี้ ก็จะเป็นคนประจำที่ถ้าใครมาลงจุดนี้ก็จะมาลงจุดนี้อยู่แค่กลุ่มเล็กๆ แต่ก็เราก็ได้มีโอกาสได้มาเห็นว่า อ๋อ มันเป็นประมาณนี้ อ่ะ เวลาผ่านไป ไวเหมือนโกหก เข้าสู่ฤดู autumn ใบไม้เปลี่ยนสี คือเราทำตั้งแต่ summer ตอน summer ก็แบบผลไม้เยอะแยะเนาะ พอเราเข้าสู่ autumn ใบไม้เปลี่ยนสี ดอกมงดอกไม้อะไรก็มีความเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นดอกที่เราก็ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรก็เลยถ่ายรูปไว้เฉยๆ <laughs> พอแบบเวลาผ่านไปนานๆเข้าผลไม้ก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว ช่วงหลังๆก็จะเหลือแค่ส้ม ส่วนมากนะก็จะเป็นส้มนั่นแหละที่มันจะขึ้นในช่วง winter งานเราก็จะน้อยลง ก็จะมีฟาร์มส้มเท่านั้นที่เราพอจะมีงาน หรือคือเหมือนเวลาเราเข้าไปบางบ้านผลไม้หายหมดและไม่เหลือผลไม้เลยสักลูก บ้านนั้นก็จะเป็น area ที่ว่าไม่จำเป็นต้องกลับไปอีก แต่ถ้าบ้านไหนมีส้มก็คือเป็นบ้านที่เราจะต้องไปอีกไปดูอีกอะไรประมาณนี้ ส่วนมากก็เนี่ยเก็บทำความสะอาด take check เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีแค่ส้ม น้องส้มอันเยอะแยะไปหมด แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าจะเก็บส้มนะ เพราะว่า โอ้ นี่เห็นอะไรไหมใยแมงมุม <laughs> เพราะเขาบอกว่างานเก็บส้มอ่ะมันจะค่อนข้างยากนิดนึง มันจะต้องแบบแบก อาจจะต้องปีนบันไดเก็บส้ม แล้วก็เอาไปเท แล้วก็ปีนแบกลงมาอะไรประมาณนี้ เราก็เลยยังไม่เคยลองเก็บส้มกับเขาสักที อันนี้จะเป็นแบบต้นไม้ที่เริ่มแห้งโรยรา แต่เขาก็ส่งเรามาพยายามทำความสะอาด แต่เราก็บอกว่าเราไม่สามารถทำความสะอาดได้ 100% <laughs> เราก็ทำให้ดีที่สุด เห็นไหมองุ่นก็เริ่มเหี่ยวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าฤดูมันหมด มันใกล้หมดแล้ว เวลาผ่านไป ใบมงใบไม้องุ่นทุกอย่างก็หมดแล้ว สวัสดีเจ้าหนูมาบอกลาใช่ไหม บายบายนะ <laughs> โอ้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังประสบการณ์ อาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็พยายามจะให้ทุกคนเห็นภาพว่างานมันเป็นประมาณนี้ ทำงานชิลๆแค่วันละ 8 ชั่วโมง แต่ว่าได้พักอะไรค่อนข้างเยอะและรายได้ก็เกิน 30 ตั้งแต่เมื่อตอนปี 2021 ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ <laughs> Happy Happy Experience บ๊ายบายทุกคน